พังหมดแล้ว
ทำไมพังอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ ขับอยู่ดีๆ ล้อหลัง มันก็แซงล้อหน้าไปเลยครับพี่
กากไง กาก ทำไม่ถึงอย่าทะลึ่งหนี แบบสามมิติ The Movie ตอน ทำไม่ถึงอย่าทะลึ่งหนี
คันนี้ใช่ไหมเสี่ยยูที่จะเอามา test คืนนี่ swing arm หรือว่าราวตากผ้าวะนะ เจาะลายอะไรวะนะ โคตรจับ โอ้ นี่มันลายหัวดอด้วยนี่
เขาเรียกว่ายืดเพิ่มรอบรถแข่งในสนามก็ใช่กัน
ติดสติ๊กเกอร์อะไรของมึงวะเสี่ย ระแวงจ่าบอส จ่าบอส คืออะไรวะเสี่ย
ตำรวจไงไอ้โง่ ถ้ามึงไม่ติดสติ๊กเกอร์นี่มึงก็จะโดนจับ
ไรสาระ ไอ้บูดมึงก็ติดกับเขาด้วยนี่
ติดเอง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มึงจะเอาหรือยังนี่ ไอ้สมควรมันเสี้ยนอยากซับโดดมาหลายวันแล้ว
มาเลย ใครจะเป็นคนขับมาเลย
สาวๆพี่น้องอย่าท้องน้องก็ทักมาน้องแปลงนี้ไม่เคยขับ
เจอไอ้สมควรอีกแล้ว มึงกี่สูมันได้นี่ไอ้แจ็ค
พี่ว่ามันโคตรจับสกอยรีบหันมองเอ๊ะสงสัยน้องอยากลองทำอย่างท้องใหญ่เท่ากระบอกโชว์งานการฉันไม่เลี้ยวของเงินมาแล้วไปเที่ยวใครหาว่าฉันเบี้ยวใจฉันโคตรเฟี้ยวสับโดนตั้งแต่แปดโมงอยากลงโลกพี่ต้องทำไงถ้าพี่ติดไฟความฝันคืออยากเป็นรั้วของวัดไกลไม่ลางมา
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม กระโดดทิ้งดิ่ง
โหกลากเธอไอ้ฮะกูจะรีบไปแข่งรถต่อ
แล้ว แกตูดไม่ลางออกอาละวาดแล้ว แกตูดไม่ลางออกอาละวาดแล้ว
ซับโด
สายไฟผสมปูนเย็นนี้ขอเข้าแก๊งตูดไม่ลางติดถนนแล้วสับโดดมันมาว่าชาวบ้านบนหลังคาแต่ว่าพวกเราไม่แค่ถนนที่พวกกูสร้างมาเพื่อสับโดดแล้วก็แข่งมาฟังมึงแล้ว ชนเสาไฟตายไปเป็นเทวดาตัวน้อย
เตรียมตัว ระวัง ซับโดด
ซับโด
เมื่อไรเด็กแว่นมันจะออกอาละวาดสักทีจ๊ะ
อีกสักพักแหละฟ้าเริ่มมืดแล้ว นั่นไงนั่นไง หมอบมาแต่ไกลเลยนะ สนามแข่งรถของหาเขาก็มีไว้ให้ มึงยังมาหมอบแข่งกันกลางถนนอีกไปจ้าได้เวลาฮีโร่จ้าขึ้นรถ
ร้านที่แล้วเขาให้ฉันกินฟรี ฉันกินจนขี้แตก
เด็กสมัยนี้ทำไมมันแต่งรถสวยกันแท้วะ
สวยหาอะไรของมึง หนวกหูชิบหาย สร้างแต่ความเดือดร้อน ถ้ากูเป็นผู้ปกครองมันนะมึง กูจะบ้องหูสักที
กูถามจริงๆเถอะ มึงไม่เคยเป็นเด็กน้อยนี่
เด็กน้อยนะกูเคยเป็น แต่กูไม่เคยเป็นเด็กแว้น
มึงก็ดูทั่วขนาดตำรวจยังหมอบเลย มึงว่าจรวดจะตามเว็บปีศาจทันไหม
เวฟไหนมันจะมาสู่ ซี บี อาร์ สามแสน อาร์ อาร์ ได้วะ
แม่แม่ขอตังค์ฉันจึงเอาไปแต่งรถ แม่ แม่ขอตังค์ฉันจะเอาไปแต่งรถแต่ที่ให้ฉันไหมฉันจะเอาไปแต่ง
ซับโด
ตื่นเช้ามากำเมืองขอตังค์สองร้อยพอขอสักสองพันได้ไหมจะแจ้งไม่ให้
ด จ้ามอบมอบ
ไอ้แจ็คจรวดตามหลังมึงมาแล้ว <laughs> โดนแน่โดนแน่มึงโดนแน่
ปัญหาโอนเงินมาไว้ฉันจะไปแต่งรถละเอาตังค์มาเลยฉันจะไปสับ
ลงจากรถไอ้หนุ่ม ลงจากรถ
ซับโด
โดด
ด
ท่อจนโลกสะเทือนแล้วสับโดดแม่แม่ขออีกที
ไอ้แจ็ครถจ๋าจีตูดมึงแล้วดูทรงแล้วคงไม่รอดหรอกวันนี้ <laughs>
มาเลยจ้าแน่จริงก็ตามไม่ทันสิฮ่าฮ่า
แหว หนวกห
ไอ้ห่ามึงเอ้ยกูกล่อมตั้งนานกว่าจะหลับ
ู
ซับโดดเลยซับโดดซับโดดซับโดดเลยซับโดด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 เลยซับโดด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 
กูกล่อมตั้งนานกว่ามันจะหลับ มึงเงียนเงียนนิดเดียวมันตื่นหมดแล้วไอ้ห่ากินมึงเอ้ย
ตื่นเช้ามากำเมืองขอตังค์สองร้อยไม่พอขอสักสองพันได้ไหมจะแก้ไม่ให้ระวังจะได้เห็นไฟ ทุกบ้านให้มันพลันจะได้เข้าใจอย่ามองหน้าทำไมกับมีปัญหาโอนเงินมาไว้ฉันจะไปแต่ง
จับฉันไม่ได้หรอกนะชวบอ้าวมันหนีลงข้างทางไปแล้วครับจ้า
อ้าวไอ้ห่าแจ็คทิ้งกูเฉย
ลงจากรถ
แน่จริงแกก็ตามไม่ทันวะดาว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  อย่าจับผมเลยครับพี่ผมมีแม่แก่ๆที่จะต้องดูแล
ชิดซ้ายเลยไอ้หนุ่มชิดซ้าย
ชิดขวาไม่ได้นี่
ชิดซ้ายเลยไอ้หนุ่มชิดซ้ายชิดซ้าย
ผมกลัวแล้วครับพี่
ทำไมต้องขับหนีด้วยวะโอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัวโว้ยทำไมเวลาเจอผมต้องขับหนีกันด้วยผมไม่เข้าใจก็รู้ๆกันอยู่หนีไปไหนผมก็ตามไปอยู่ดี
ผมไม่ได้หนีครับพี่ผมกำลังเทสความเร็วรถอยู่
ฮ่าฮ่าเหนื่อยเปิดใต้เบาะเลยเปิดใต้เบาะ
ครับพี่เปิดแล้วครับพี่ มันเป็นรถทรงเชงโครงไก่ใต้เบาะไม่มีอะไรหรอกครับพี่มาดูได้เลยครับพี่
แล้วเล่มทะเบียนรถล่ะ
เล่มทะเบียนอะไรเหรอครับพี่อันนี้ไม่ใช่รถผม
แล้วเอารถใครมาขี่เนี่ย
เป็นรถของเสียยูอภิชาติฟาร์มครับพี่
เล่มก็ไม่มีทะเบียนก็ไม่ติดหมวกก็ไม่ใส่แถมยังดัดแปลงสภาพรถผมขออนุญาตตรวจยึดรถแล้วไปเสียค่าปรับที่สน.นะ
ใครวะทำไมทรงมันคุ้นๆอ๋อกูจำได้แล้วจ่าบอสพี่จ่าบอสฉันเป็น เอฟ ซี แกฉันดูช่องแกทุกวันเลยแกไม่เชื่อใช่ไหม
แล้วยังไงต่อ
นี่แกดูทั่วสติกเกอร์ระแวงจ่าบอส แกเชื่อหรือยังที่นี่ว่าฉันเป็น เอฟ ซี แกจริงๆ
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมค่าสติกเกอร์พวกนี้ผมจะเอาไปให้หมาแมวจรจัด
เย้แกจีแม่ยึดรถฉันแล้วใช่ไหมที่นี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกันเลยถึงคุณจะติดสติกเกอร์ผมรอบคันถ้าทำผิดยังไงก็ต้องตรวจยึดรถ
อ้าวถ้าแกยึดรถฉันไปแล้วฉันจะกลับบ้านสิไงที่นี่
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นเดี๋ยวพวกผมจะไปส่งคุณที่บ้านเอง
โคตรจ้า สอนอแต่งซิ่งคันนี้ใช่ไหมรถตำรวจซิ่งในตำนานฉันจะได้คืนคันนี้จริงๆนี่
มามาขึ้นมาเลยหนูจะให้ไปส่งกันไหน
สอนอแต่งซิ่งโคตรจ้าบนี่แหละรถที่พวกเด็กแว้นอย่างฉันใฝ่ฝันที่จะได้คืนมัน
ได้ขึ้นรถตำรวจนะคุณไม่ใช่ขึ้นรถปอเต็กตึงจะดีใจทำไม
เย่เย่กูโดนตำรวจจับแล้วกูโดนตำรวจจับแล้ว กูจะได้เป็นวัยหนุ่มแล้วกูจะได้เป็นวัยหนุ่มแล้ว กูจะได้สักยันต์เท่ๆแบบพี่เมลายแล้ว
เป็นไงล่ะที่นี่กลางคืนไม่หลับไม่นอนขี่รถเสียงดังกันดีนัก
เย่สอนอแต่งซิ่งเย่เย่
สมควร
อ้าวทำไมแกรู้ว่าฉันชื่อสมควรแกก็เป็น เอฟ ซี แก๊งตูดไม่ล้างของพ่อฉันคือกันนี่
แกล้งหาอะไรของมึงวะเชื่อไอ้อัปปีจันไรปะนี่
ใครอีกวะเนี่ย
โยสวัสดีคุณจรวด
สวัสดีครับพี่แล้วพี่เป็นใครครับเนี่ย
อันตำปะ เยี่ยมเยี่ยมต้องยึดรถมันแบบนี้แหละมันจะได้ไม่หาวอีก ขอบคุณพวกจ่ามากถ้าไม่ได้พวกจ่าพวกฉันคงไม่ได้หลับได้นอนกัน
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับเรื่องพวกนี้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจแบบพวกเราอยู่แล้ว
ว่าแต่ว่าแกจะขับรถผ่านตลาดไหมนี่ฉันขอติดรถไปด้วยวะว่าจะไปหาขอของกินฟรีกับตลาดนัดซะหน่อย
โอ้ยปวดหัวปวดหัว
ไม่ได้แดกกูดอกจรวดกูนี่แหละคนพื้นที่รู้เส้นทางหมดอ้าวไฟแดงด้วยนะแบบนี้ต้องซับโดดซับโดดเบรกเอียด เสียงท่อเรานี่มันไพเราะสนอหูจริงๆเว้ย ไอ้หานี่มึงจะเล่นไงไปนี่อ้าวท่อสูตรกูท่อสูตรกูหายไปไหนท่อสูตรกูท่อสูตร
หาท่อรถอยู่นี่ไอ้หนุ่มถ้าพาท่อแล้วได้เสียงอับปรีขนาดนี้ก็อย่าทะลึ่งพาอีกเข้าใจไหม
ไอ้หาเอ้ยมึงจับท่อมือเปล่ามันไม่รอดหรือไงวะ
ถ้าผ่าท่อแล้วได้เสียงอัปปรีขนาดนี้ก็อย่าทะลึ่งผ่าอีก
เอาไปเถอะแค่ท่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูผ่ามาใหม่อ้าวน้ำมันไอ้สมควรนี่หว่าเรียบร้อยแกได้นั่งรถตำรวจหนาตึงเปรี้ยเลยนะมึง ตำรวจเข็นดีมทรงเซ็งใครมาวะนะโคตรเท่แต่ว่าทำไมมันเหมือนรถกูเทวะ อ้าวเออนะ อันนั้นมันรถกูนี่หว่าไอ้หากินมึงเอ้ยกูฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวกูจะไปออกเครื่องเจ็ดร้อย ซี บี อาร์ สามร้อยตามกูไม่ทันแน่นอน
คนนั้นมันเชื่อไอ้แจ็คมันอิจฉาฉันที่ได้ขึ้นรถตำรวจแต่งซิ่ง
หืมมันน่าอิจฉาตรงไหนเนี่ยโดนตำรวจจับ
แกจีรู้อะไรสำหรับพวกฉันแล้วใครโดนตำรวจจับน่ะมันโคตรเท่
โอเคโอเคสมควรผมดีใจด้วยจะให้ผมไปส่งที่ไหนล่ะ
อ้าวแกไม่ได้จะจับฉันไปขังนี่ทำไมถึงว่าจะไปส่งบ้านล่ะ
ผมแค่ตรวจยึดรถดัดแปลงสภาพที่ผิดกฎหมายเฉยๆไม่ได้จะจับคุณไปขัง
โอ้ทำไมเป็นสิงะงั้นก็ไปส่งที่ร้านเมลายก็ได้ป่านี้พวกนั้นคงกำลังนั่งตั้งวงกันอยู่ฉันจะขึ้นรถตำรวจไปอวดพวกมันสักนิด
โอเคได้เลย นิกกี้มึงก็อยู่ดีๆเราจะวูบไหม
อ้าวชิบหายละจรวดมาว่ะ พี่จ่าบอสดูวะไอ้พวกนั้นมันมองอิจฉาฉันกันใหญ่เลย จ๊ะเอ๋งง
โอ้นั่นมันไอ้สมควรด้วยนะทำไมมันถึงได้ขึ้นรถตำรวจวะกว่ากูจะได้ขึ้นรถตำรวจครั้งแรกกูก็อายุสามสิบกว่าปีแล้วไอ้สมควรมันทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย
งงกันละสิเป็นไงนิกกี้ฉันเท่ไหมรู้สึกว่าลูกกระตาพวกแกมันจีร้อนๆนะ
สุดยอดไอ้สมควรมึงทำได้ยังไงวะ
วันนี้กูแค่ขึ้นรถตำรวจก่อนต่อไปกูก็จะไปนอนคุกกูจะเป็นไว้หนุ่มออกมากูจะมีรอยสักเท่ๆเหมือนพี่เมลายลูกฉันลูกฉันเท่เกินไอ้สมควร
เทโพ ดเทโพดโคตรจ้าบโคตรจ้าบ
ลูกฉันติดคุกลูกฉันติดคุก
โดนตำรวจจับมันภูมิใจอะไรกันวะ
สุดยอดไอ้สมควรทำได้ยังไงวะ
ลูกฉันติดคุกแล้วเดินแบบทรงช้าง
เท่เกินไอ้สมควรเท่เกินไป
เดินแบบทรงช้างลูกฉันลูกฉัน ลูกฉันลูกฉัน
เกินเกินกว่าเหตุ
สุดยอดไอ้สมควรทำได้ยังไงวะเทโพดเทโพดโคตรจ้าบ
ขนาดกูแค่สิบสี่ปีกูยังเท่ขนาดนี้ ถ้ากูสามสิบกูจะเท่ขนาดไหนลูกฉันติดคุกลูกฉันลูกฉันลูกฉันติดคุก ลูกฉันติดคุกแล้วลูกฉันติดคุกลูกฉันติดคุก
เยี่ยมเยี่ยมไปเอาไก่กลับบ้านกันได้เลยเท
ลูกฉันติดคุกแล้ว
ไม่ต้อง
โพด
ลูกฉันจะ
กรี๊ดกู
โคตรเท
ได้นอนคุก
รู้ว่ากูเท่
โพดเท
แล้วลูกฉันจะได้
ไอ้ห่าเอ้ยโดน
โพด
นอนคุก
ตำรวจจับ
โคตร
แล้ว
ดีใจกันใหญ่คิดว่าแต่เท่ละวะ
ใช่เลยครับจ่าว่าแต่สองคนนั่นเขาวิ่งไปไหนกันทางผ่านกลับสอนอพอดี
ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเราแวะไปส่งเขาสักนิดดีกว่า
ฉันไม่รู้จักพวกมันฉันไม่รู้จักพวกมันฉันแค่ขายเสื่อก็รถมือสองฉันแค่ขายเสื่อแค่ก็รถมือสองเองอย่าตามมาอย่าตามมาฉันไม่รู้จักพวกมันฉันไม่รู้จักพวกมันจริงๆอย่าตามฉันมาฉันไม่รู้จักพวกมันฉันไม่ได้เสพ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 
อ้าวพี่วิ่งไปไหนกันครับให้ผมไปส่งไหม
ฉันไม่ได้เสพฉันไม่ได้เสพฉันไม่รู้จักพวกมันสักคนเลย
เสพอะไรเหรอพี่เดี๋ยวผมไปส่ง
ฉันจะซื้อเวฟทรงเซ็งให้แก
ไม่เอาแจ็คจะเอา เอ็กซ์ เอ ดี วี
แกจะบ้าเหรือแจ็คแป๊บโฮนั่นมันรถทรงลุง แกจะเอาไปปีนเขาหรือไง
เหลืองกู ฉันจะเอาไปแข่งกับ ซี บี อาร์ สามร้อย
มึงจะบ้าเหรอแจ็คแป๊บโฮ มึงดันสู้ ซี บี อาร์ สามร้อย ตำรวจไม่ไหวหรอก ออกเวฟนั่นแหละดีแล้ว
ไม่เอา แจ็คจะเอา เอ็กซ์ เอ ดี วี มาทำทรงเซ็ง
ฉันจะซื้อเวฟปีศาจให้แก
ไม่เอา แจ็คจะเอา เอ็กซ์ เอ ดี วี
ขนาดเวฟร้อยยี่สิบห้านายยังบิดจนจมปอก ถ้าเครื่องเจ็ดร้อยนายได้บิดจนชนเสาไฟตายห่าจนกลายเป็นเทวดาตัวน้อยแน่
มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน ถ้าแจ็คได้ เอ็กซ์ เอ ดี วี ทรงเซ็ง แจ็คจะเอา เอ็กซ์ เอ ดี วี ไปทำทรงเซ็ง <laughs> ในที่สุด มันก็ซื้อ เอ็กซ์ เอ ดี วี มือสองให้กู สับโดด ไม่ค่อยแรงเลยว่ะพรุ่งนี้ต้องเอาไปทำทรงเซ็งซะหน่อย บรีด เต้าหู้เต้าหู้ หูเพื่อนรักอ้าวหูเพื่อนรักไปไหนนะสงสัยมันจีง่วง
แกไม่รอดแน่ เจ้าเวฟปีศาจ วันนี้ฉันจะผ่าเครื่องแก
ไอ้ห่านี่ดูการ์ตูนจะหลอนหมด
ฉันจะทำแกให้เป็นทรงซิ่ง
หูเพื่อนรักแกทำไออยู่นะออกมานี่หน่อยดู
มีอะไรไอ้แจ็ค กูกำลังยุ่งอยู่
เอ็กซ์ เอ ดี วี ฉันมันไม่เคยแรงเลยว่ะอยากจะมาทำทรงเซ็ง
มึงไปซื้อมือสองมาใช่ไหมแต่งซิงี้ อันนี้มันรถทรงลุง มันต้องไล่เบาก่อน
ฉันว่าจะเอามาทำทรงเซ็งพรุ่งนี้เช้าแกว่าจีเซ็ตมินี่
คืนเดียวก็เสร็จแล้วไอ้แจ็คเอ้ย อย่าไปหยอง
ได้เลยหูเพื่อนรักเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจีเขามาเอาแต่เช้า
แกไม่รอดแน่ รถทรงลุง คืนนี้ฉันจะทำแกให้เป็นทรงเซ็ง
โอ้ย ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยโว้ยทำทั้งคืนในที่สุดก็เสร็จสักที
ไหนล่ะหูเพื่อนรักหลุดทรงเซ็งของฉันเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เออมันต้องแบบนี้ปะไหลแบบนี้แหละที่สังคังต้องการ
สังคังอะไรของมึงเขามีแต่สังคม
มันก็คันคือคือกันนั่นแหละ
มามาขอตังค์ฉันจะเอาไปแต่งรถ มามาขอตังค์ฉันจะเอาไปแต่งรถแกที่ให้ฉันไหมฉันจะเอาไปแต่งรถ
เย่เย่เย่เอ็กซ์ เอ ดี วีทรงเซ็งเอ็กซ์
ตื่นเช้ามาก็แม่ไม่ขอตังค์สองร้อยไม่พอขอสักสองพันได้ไหม
เอดีวี ทรงเซ็งเอ็กซ์ เอดีวีทรงเซ็ง เย่เย่เย่ เอ็กซ์ เอดีวีทรงเซ็งเอ็กซ์
ถ้าแกไม่ให้ระวังจะได้เห็นไฟ
เอดีวี ทรงเซ็งเดี๋ยวฉันไป test รถก่อนเด้อค่าใช้จ่ายเรียกเก็บกับนางโมได้เลย
เออ ไปไหนก็ไปเถอะ
ทำไมตอนกลางวันมันเงียบแท้วะไม่เห็นจะมีเด็กแว้นเลย
นั่นไงนั่นไงเสียงเบิ่นรถนะแกไม่ได้ยินนี่
เสียงอะไรของจ่าฉันไม่เห็นจะได้ยิน
เครื่องออโต้สองสูบผ่าท่อมก
ทำไมกูไม่ได้ยินอะไรเลยวะ
ได้ยินยังได้ยินยัง
test test มันต้อง test ระบบมันต้อง test ระบบหน้าบ้านใครก็ช่างมันเถอะเขาจะได้รู้ว่าเรามีท่อสูตร
มันจีเบิ้ลทำหาอะไรวะหนวกหูชิบหาย
หนวกหูหนวกหูหนวกหู เทสรถแต่เช้าเลยนะไอ้หนุ่ม เบรกเอียด จะเบิ้ลทำไมเนี่ยชาวบ้านเขาจะหลับจะนอน
ใครเขาจะนอนกันตอนนี้ครับพี่
คนก็ทำงานกลางคืนไงออกกะมานอนไม่ได้หรือไง
มันมีด้วยเหรอวะคนทำงานกลางคืนเป็นแวมไพร์ไง
ขี่ตามผมไปเสียค่าปรับที่สน.
ครั้งนี้อย่าหวังจะตามกูทัน อือหือ สามร้อยก็สามร้อยเถอะเดี๋ยวมึงเจอเครื่องเจ็ดร้อยกู ซับตูด นี่เป็นไงเป็นไงไหวเปล่าไหวเปล่า จ่ามันซับโดดหนีไปแล้ว
ทะลึ่งแล้ว
ลงจากรถไอ้หนุ่มลงจากรถลงไปกูก็ขาหักละวะซับตูดอืมอยากจับก็ตามฉันให้ทันสิหยุดเดี๋ยวนี้ผมบอกให้หยุด
จ๋าหมอบลงเพิ่มความแรง
หมอบหมอบเพิ่มความเร็ว หายหาย เออ เอ ดี วี ทรงเซ็งนี่มันแรงจริง
ไวแถวะ ตามไม่ทันเลยจ้า
สับโดดหืม อะไรวะแวบแวบ เออนะรอรุด เออ โอ้ยเจ็บเจ็บกระโปก เอ็ก เอ ดี วี ส่งเซงกูพังหมดแล้ว
ทำไมพังอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ขับอยู่ดีๆล้อหลังมันก็แซงล้อหน้าไปเลยครับพี่
กากไง กาก ทำไม่ถึงอย่าทะลึ่งหนี
<laughs> กูโดนเมียด่าอีกแล้ว
ของคันนี้ใช่ไหมนะ หึ คันนี้ก็ไม่ใช่นี่หว่า แล้วมันของคันไหนวะนี่ ทำไมกูจำไม่ได้เลยวะ อ๋อ กูจำได้แล้ว นี่มันน็อตเพลาล้อหน้ารถไอ้แจ็คนี่หว่า